แจ็คเป็นคาวบอย อืม บุหรี่ลอยได้
ไอ้
damage ไอ้สัส
<laughs> ตำ
อ่ากู
ตำนานบุหรี่ลอยได้
กูซับ กู support คนเดียวเหรอนี่
ใช่แล้วครับ
อ่า
ผมเบื่อ
อ่ามีเพื่อนเลยเหี้ย
เบื่อแบกแล้วครับไม่อยากแบก
เออมึงดูตำนานบุหรี่ลอยได้
ไหน อะไรวะคืออะไร
ไม่เห็นหรอบุหรี่ที่ปากอะมันลอยได้
อ๋อเห็นแล้วไอ้เหี้ยผ้าบังคอมึงบังไอ้สัตว์
<laughs> เพราะมึงคอบัง
โอ้โหมึงจะ
เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่เขาจะทำโอเวอร์วัตภาคสิบออกมาวะ
เอ้ยกูเล่นแล้วนะเว้ยมีธานอสอะดีดนิ้วอะกูเห็นอยู่ไอ้เหี้ย
ธาโนส
ทันธานอส
อยากกลับ
อุ้ย
อยากลองกลับไปเล่นพลาดินเนี่ย
โอ้โหมึงจะกลับไปเล่นจริงเหรอ
เกมในตำนานเนี่ย
เอ้ยเป็นเกม
เมื่อก่อนไม่ เมื่อก่อนไม่มีโอเมื่อก่อนเมื่อก่อนเล่นโอวัตไม่ได้ใช่เล่นพลาดินแทนเมื่อก่อนโอวัตเสียตังค์
เกมเกมของเราไอ้เหี้ย อืมเมื่อก่อนสเปคสเปคไม่ถึงไอ้เหี้ยเล่น
สเปคไม่ถึงเนี่ย
ก่อน
โอเวอร์วัตไอ้เหี้ย
มันไม่มีตังค์เล่นเล่นเล่นพาลาดินแทน
ที่กูจำได้มึงชวนบอกเหินเอาพาราดินว่าโอไม่ก็บอกเหินโอเวอร์วัตโอเวอร์วัตราคาถูกเปล่า
กูติดอะไรวะกูเข้าใจแล้ว ตกใจว่าใครกูยิงไม่ยั้ง
headshot
เอามึงเดินมาเดียวกับดักกูไอ้โง่โดนกูไง
ฮะ ฮะ กูโดนอะไรวะเนี่ย โคตรแรงเลย
จริงๆกูจะกูจะวาร์ปไปฮิวให้มึงนะเว้ย
อุ้ยเหี้ยพ่อมากัด โดนกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจเจแรดแรดอีกตัวหนึ่ง
ชิบหายแล้ว
อยู่ไหนวะ
กูรอด
กูฮิวมึงอยู่กูฮิว
ว่ามันอยู่ในนี้แน่เลยวะไอ้จังไรแต่
ข้างบนข้างบน
ใช่ไหม เจอแล้ว
ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครช่วยดันจริงเลย
I don't know โอ้โห
โอ้
กูกำลังจะหยิบฮิวแล้วกูก็ตาย
พวกกู
โอ้โอลีโอลีกอดโอ้ my god
นั่นโดน
โอ้โห ไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย กูไม่ไหวละ ไอ้เฟรมข้าง
โอ้ยกูโดนอะไร โดนอะไรฮะตกอีกเหี้ย
ไปลอยบนดีกว่า
เฮ้ย skill E ให้
โอ้ยไม่ถึง
เฮ้ยเวลาเพื่อนโดนอะไรอ๋อโดนอะไรฮาร์ดอะกูให้ skill E เพื่อนได้ปะ
อะไรของมึงเกจี้อะไรของมึง ยืนยืนอ้าปากรับระเบิดกูยิ้มเลย
แต่ละตาเลยเหี้ย
กูหลับเลย
เฮ้ยกูกูอยู่กับเพื่อนสามคนเดี๋ยวพวกกูอยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่นี่อ่ะกูจะสู้ขิดแล้วไอ้เหี้ย
กูอยู่หลังอยู่ กูอยู่หลัง
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยก ไอ้เหี้ยมันหักเลี้ยวมาโดนกูอย่างเหี้ยเลยสัตว์
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไอสัตว์เอ้ยควยไอ้เหี้ยเอ้ยชิปได้มา
พลังแห่งเซจต้านี่
กูมีติแล้วเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย
เซต้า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 พลังแห่งเซต้า
เฮ้ยเฮ้ย อันตีอันตีกลาง เหี้ยกูบอกให้เขาระวังแต่กูโดนเองข้างบนข้างบนหลัง อ่ะไอ้เฟ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เฟเฟ
ดับศูนย์เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นมึงโดนแล้วกูแบบ
ไอ้พวกชิบหายแล้ว
เจเจวิ่งมาทางกูเจ
ตาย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 โดนช็อตควยตายเหี้ยโง่
กูมาช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้า
กูโดนเกนจิ
อะไร อะ
กูโดนเกนจิไอ้เหี้ยกูโดนเกนจิตายควยเอ้ย
อะไร
กูโดนเกนจิตาย ไอ้เหี้ยเหี้ยแม่
วู้ฮู้ วู้ฮู้ พลังแห่งเซจต้าพลังแห่งเซจต้าเซจต้าเซจต้า พลังแห่งหยดน้ำ
ไม่ใช่ไหนกันวะ
เฮ้ยดันรถ ดันรถดันรถ
เอ้า double kill เฉยว้าว
อุ้ย ระวังเกนจินะ
เจอแล้ว
เดี๋ยวนะ support support นำหน้าคืออะไรวะเนี่ย
เหี้ยบอกไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหิน
เซต้า support no.